Why we change Saksurin? Because we consider the safely for Saksurin, as this area is quite close to the highway, and if we not chain or not restrain Saksurin, he can walk into the forest and we can lose him. So please understand about our working situation.
Don't worry about for the international fan page and international people, or maybe especially in the Sri Lanka, the people over there right now he got very very good taking care.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เป็นเรื่องที่น่ายินดีเมื่อพลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางกลับมาถึงไทย หลังจากถูกส่งไปเป็นทูตที่ศรีลังกา 22 ปีก่อน และไม่ได้รับการดูแลจนร่างกายทรุดโทรมเจ็บป่วย ก่อนหลายฝ่ายทวงคืน นำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับคืนบ้านเกิดได้สำเร็จค่ะ ย้อนไปในอดีตปี 2544 ประเทศศรีลังกาได้ขอลูกช้างไทย เพื่อไปฝึกใช้ในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในงานแห่พระธาตุเขี้ยวแก้วประจำปีค่ะ คุณสมโรจน์ คูกิติเกษม เจ้าของพิพิธภัณฑ์ช้างในจังหวัดสุรินทร์ได้น้อมเกล้าถวายช้างเลี้ยงสองเชือก คือพลายศักดิ์สุรินทร์และพลายศรีณรงค์ให้กับรัฐบาลศรีลังกาโดยได้บริจาคช้างในนามประชาชนชาวสุรินทร์ ขณะนั้นพลายศักดิ์สุรินทร์อายุเพียง 10 ปี ปัจจุบันอายุ 30 ปีค่ะ งาตอนนั้นยังสั้นอยู่ มีการขึ้นป้ายจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญอำลาช้าง และพลายศักดิ์สุรินทร์ฉลาดมาก เดินขึ้นเครื่องเองโดยไม่ต้องมีคนนำเมื่อไปถึงศรีลังกาก็ได้ถูกใช้งานในวันสำคัญทางพุทธศาสนา มีการแต่งองค์ทรงเครื่อง มีผ้าคลุมตัวช้าง ใส่เครื่องไฟกระพริบ และคนไทยหลายคนได้ลืมช้างไปค่ะ จนในปี 2565 องค์กรพิทักษ์สัตว์ในศรีลังกา ได้ร้องเรียนวัดที่ดูแลพลายศักดิ์สุรินทร์ว่าใช้แรงงานช้างอย่างหนัก เพื่อหารายได้เข้าวัดไม่ได้รับการดูแลดี ทั้งอาหารการกินและสภาพที่อยู่อาศัย ถูกล่ามโซ่ ผอม ผิวหนังแตกแห้ง มีฝีที่สะโพก ขาซ้ายด้านหน้าบาดเจ็บ งอเข่าไม่ได้ ฝ่าเท้าแบน เล็บบิดเบี้ยว จากการยืนและเดินบนพื้นคอนกรีตเป็นเวลานานหลายปี จนคนไทยหลายฝ่ายประสานงานเข้าไปช่วยเหลือนำศักดิ์สุรินทร์ออกจากวัด ย้ายไปอยู่ที่สวนสัตว์แห่งชาติศรีลังกาเพื่อไม่ให้เขาต้องถูกใช้งานขณะเจ็บป่วย และได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น รัฐบาลไทยได้ส่งควานช้างที่เคยดูแลเขาในวัยเด็ก ไปดูแลที่ศรีลังกา ควานช้างไทยถึงกับร้องไห้เมื่อได้เจอกับสภาพศักดิ์สุรินทร์ในปัจจุบันที่ต่างกันมากกับตอนที่ส่งไปใน 20 ปีก่อน คือช้างที่มีรูปลักษณ์งดงามแข็งแรง สถานทูตไทยในศรีลังกาได้ช่วยเหลือค่าอาหารและเลี้ยงดูศักดิ์สุรินทร์เดือนละ 50,000 บาท คนไทยในศรีลังกาได้พากันแวะเวียนมาสวนสัตว์ในวันอาทิตย์ มาเยี่ยมและนำผลไม้มาให้ช้าง ในที่สุดการประสานงานในภาครัฐบาลก็ประสบความสำเร็จค่ะ ในการนำศักดิ์สุรินทร์กลับมารักษาที่ไทย มีการต่อกรงพิเศษในการขนย้าย ฝึกซ้อมช้างเดินเข้ากรง มีการส่งควานช้างที่เก่งที่สุดในไทยไปดูแลและฝึกซ้อม เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดระหว่างเดินทางบนเครื่องบิน นับเป็นการขนย้ายช้างใหญ่ทางอากาศครั้งแรกของโลก ได้เดินทางโดยเครื่องบินขนส่งพาณิชย์รัสเซีย ใช้เวลาเดินทาง 6 ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากใช้เพดานบินต่ำและความเร็วต่ำ เพื่อไม่ให้สิ่งแวดล้อมรบกวนช้าง ได้เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ ในวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2566 ระหว่างการเดินทางช้างได้ให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะ เป็นช้างที่ไม่ตื่นกลัว ขณะที่อยู่บนเครื่องควานช้างป้อนอาหาร คอยคุยอยู่ใกล้ๆให้ช้างอุ่นใจ คอยซับปัสสาวะที่ออกมาครั้งละ 20-30 ลิตร เพื่อไม่ให้น้ำไหลลงไปพื้นท้องเครื่องบินจะทำให้ระบบไฟฟ้าขัดข้องได้ เมื่อกลับมาถึงแผ่นดินไทยอีกครั้ง สิ่งแรกที่พายได้ทำคือยื่นงวงมาดูดน้ำอย่างกระหาย ก่อนถูกนำตัวส่งไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่จังหวัดลำปางค่ะ เพื่อกักโรค 30 วันก่อนเข้าไปรวมกับเพื่อนๆช้างในศูนย์ และทางเจ้าอาวาสวัดที่เป็นเจ้าของช้าง ให้ช้างมารักษาตัว หากหายดีต้องกลับศรีลังกาค่ะ ทำให้ชาวไทยหลายคนไม่ยอม หากช้างต้องกลับไปศรีลังกา ถึงขั้นขัดขวางด้วยการขอนอนขวางทางเดินช้างไม่ให้ไป เรามาฟังความคิดเห็นชาวศรีลังกากันบ้างว่าคิดเห็นอย่างไรค่ะ ความคิดเห็นแรกค่ะ ถ้าคุณมีความคิดที่จะส่งช้างกลับไปศรีลังกา ให้เลิกคิดทันที อย่าส่งมาเลย ช้างถูกทิ้งไว้บนทางหลวง ทรมานไม่ได้รับอาหารและน้ำ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ปล่อยให้ช้างอยู่ที่นั่น ทำไมต้องเอาช้างกลับมา ประเทศศรีลังกาไม่เหมาะกับใครทั้งนั้น ความคิดเห็นต่อไปค่ะ อย่าให้สัตว์ใดๆแก่ศรีลังกา เพราะผู้ปกครองไม่รักประเทศ โหดร้ายไม่คิดรักสัตว์ ไม่ฟังผู้อื่น ขอขอบคุณรัฐบาลไทยแสนครั้งที่นำช้างกลับไป ความคิดเห็นต่อไปค่ะ อย่าให้ช้างแก่ศรีลังกา เพราะคนส่วนใหญ่ยากจน เรารักช้างมาก และอยากออกไปจากศรีลังกาด้วย ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ในฐานะพลเมืองศรีลังกา มันเป็นเรื่องน่าเศร้ามาก ที่ดูแลสิ่งต่างๆในประเทศได้ แต่ไม่สามารถดูแลช้างได้ ขอบคุณประเทศไทย ปกป้องสมบัติของชาติไทย คุณแสดงให้โลกเห็นว่าคุณเป็นคนอย่างไร เคารพในเกียรติยศสู่ประเทศไทย ช้างจะปลอดภัยในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ในฐานะคนศรีลังกา เราอายมากกับงานนี้ รัฐบาลไม่มีความละอายใจบ้างหรือ ความคิดเห็นต่อไปค่ะ ประเทศไทยเป็นต้นแบบในการดูแลช้างอย่างดี และช้างมีความฉลาดมาก อย่าส่งช้างมาที่ศรีลังกาอีก ความคิดเห็นต่อไปค่ะ คนศรีลังกาอาจไม่ให้ความสำคัญกับช้างว่ามีคุณค่าอย่างไร แต่รัฐบาลควรละอายใจที่ไทยมาเพื่อปกป้องสิ่งที่เขามอบให้ น่าเศร้าใจมาก ความคิดเห็นต่อไปค่ะ หลังจากตรวจสุขภาพช้างแล้ว ขอให้ยื่นฟ้องแต่ละคนมาลงโทษ คนที่ต้องรับผิดชอบในศรีลังกา ความคิดเห็นต่อไปค่ะ อย่าให้ช้างกลับมาที่ศรีลังกา ถ้าเขาอยู่ที่ไทยจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าที่นี่ คนศรีลังกาไม่อายหรือไงที่จะขอช้างกลับไปอีก ช้างได้รับการปฏิบัติดี เหมือนเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่อยู่ในประเทศไทย ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นชาวไทยค่ะ เราเป็นคนไทยสงสารช้างมาก เราเสียใจที่พวกคุณดูแลช้างไม่ดี เขาป่วย คุณยังใช้งานเขาหนักมาก เราอยากให้เขารักษาตัวและใช้ชีวิตจนถึงวาระสุดท้ายในประเทศไทยอย่างมีความสุข หวังว่าคุณจะมีความเมตตาและเข้าใจคนไทย ท่านผู้ชมคะ ปัจจุบันประเทศไทยไม่มีนโยบายการนำช้างส่งออกไปนอกประเทศเหมือนในอดีต ประเทศที่รับของขวัญทางการทูตเป็นตัวแทนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จะดูแลสัตว์อย่างดีที่สุด เพียงแต่ละประเทศมีศักยภาพต่างกัน พลายศักดิ์สุรินทร์กลับมาสู่อ้อมกอดคนไทย เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บแล้ว เชื่อว่าคนไทยต่างเฝ้ารอให้กำลังใจให้เขาหายดีกลับมาเป็นปกติ ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไร เชิญแลกเปลี่ยนในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ